ไปอีกแล้ว สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ไปหาเห็ดไคกับเห็ดปลวก วันนี้แม่ใหญ่ป่วงพาเลาะครับ รถเข้ามานะ ระวังนะ ระวังมันปีนนะ อีไตรอน ระวังรถปีนนะ อีไตรอนนะ ระวังมันเจือกใส่รถเขานะ อุ้ย เบิ่งในขี่รถน่ะก็เป็นตาย้านกะดอก ขออภัยพี่อภัยน้องเด้อ คันกล้องมันสั่นกับพี่น้องเอ้ย มาได้ดีใส่แว่นตาใส่แขนเสื้อ
อันนี้ก็จะตัดผมตัดหนวดแม่
วันนี้นางทำสวยเพราะว่าได้เสื้อจาก FC ฝากมาให้ นางบอกว่า
จ้า ขอบคุณค่ะ FC
เสื้อตัวนี้
FC ซื้อให้จ้า
เจ้ามีหลักอายว่าใส่แว่นตารอบ้าน
ได้ จะละมาละอาย เพราะเพิ่นเป็นผู้คนป่านนี้จะมาละอายโก้ เลิกแล้วจะมาละอายผู้คน เพิ่นอยู่ในบ้านผู้คน
อ๋อ ระวัง ระวัง เดี๋ยวไปพี่น้อง ยังไปเจอกันที่บ่อนเก็บเห็ดแล้ว บุกป่าฝ่าฟันไม่เคยหวั่นอันตรายต้นน้ำ เอ้ย ไตรอนมึง อ้าว ซิ่งสามล้อตามล่าเห็ดไข่ครับพี่น้อง เอา ถามแล้ววันนี้ เอา จนมาท้ายมันเงงเงินโกโดโกโด เอา ตาย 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 เอา เอา เอา
ตายแล้วกระเป๋าเฮเลยแบบบอ
มันก็โพดว่าอันนี้ขี่รถนะ จิเป้าไปตายฉันบ่
ไปตาย
อ๋อ อ๋อ โอ้ย ขี่มันดีๆ เลยสิ น้ำมันมันนี่แหละอยู่ มันจะตายแล้ว ตะกั่วไปยุ่น้ำมันนะ โอ้ย ตาย ตาย ตาย
โอ้ แต่นี่มันจะมีเอาเข้าไว้แล้ว
เอาเสื้อ
เออ เข้าไว้แล้ว
ปะปะ เขายังซาแปดปันโหล้านก็ได้อันนี้นะ
ยากเอาเลยนะ
ไปพี่น้อง ไปไป จุดหมายปลายทางแล้ว แต่ว่าสงสัยเขาจะเอาไปหมดแล้วพี่น้อง มา เราจะไปตามนำแม่นางสินการเองครับพี่น้อง
ใจไม่ยาวได้ แต่ว่ามันโล่ง
มันยังน้อยบ่ เห็นแล้ว โอ้ย เพื่อมันพ้นขึ้นมาก่อนบ่ เพื่อเทินแล้วเอาซิ มา ได้อีหลีพี่น้อง
ขาวแล้ว นี่มันได้หอยขาดจู้จู้อยู่นี่
นั่นนั่นดอกหนึ่งนะโคโลอยู่นะ นี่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  มึงเนี่ยพี่น้อง นี่ เอาสับมันมาเนี่ย
เขาก็ยังมีเอาอยู่เนาะ
บ่ทันเขาเจ้าแล้วพี่น้องเอ้ย
วันแปดนี่มันบ่ต้องมีบางแต่ค่อยในข้าวที่โว้อยู่
ค่ำมืดแล้วจังมา มันก็ยังป่งขึ้นมาให้เฮาอยู่ พอได้จี้กินก็ยังไคพี่น้องเอ้ย โอ้ยนะผม เขาเอาก่อนเลยไหมนะบอก
เห็นแต่หอยก็เอานี่ เห็นแต่แข็งมันนี่ กรอบกระโปน
พอได้อยู่เลยพี่น้อง
มันแน่บ่ต้องตัวนี้
ไม่ได้เปิดเบิ่ง มีกล้าเปิด
ได้บ่ มันแรก
โอ้ย ตายร่อนตายเปยเข้ามาเอาหมดแล้ว
แต่ร่อนตายเปยเขาที่แปะแล้ว
ห้องตัวเองเราจะเอ็ดเฟอร์มีได้พอมาเอายามมื้อเช้าล่ะ
ไม่อยู่ไม่กล้าไปหยุดตายก็ยังมีมาห้าง
แล้วบัดนี้
มันเบรกแล้ว
มันเบรกแล้ว ฮานี่บ่ยังมาแปลนปานโหล้านก็เนาะ เห็นอยู่ โอ้ย
เอาละ
อันเห็ดนี่ใช่ไหม มันเลี้ยงกระเทยเฒ่าได้เนาะ
ทำเห็ดให้เยอะกินนะ มันสิเยอะเห็ดแต่ละมื้อ กินจะมาหาเอา
เยอะแต่ผู้เอ็ดอกบกไว้อยู่นะ ผู้เอ็ดอกบกไว้เด้สะ
มันอยู่หลุมปะ
เอา ไปหาที่ไหนอีก
ตามอยู่ที่นี่
โอ้ย เขามีหลักรถเอาอะ
เขาหลักประมาณเอาห้องเข้ามือกว่า
<laughs> ขณะนี้ก็ได้ไปหาเห็ดต่ออีกนะครับท่านผู้ชมครับ เราจะไปลุ้นกันว่าจะเห็นเห็ดใครไหม จะไม่มีใครเอาหรือยังไงครับ มาแล้วก็เขี่ยหากุลุยกุลุยกุลุยอีกแล้ว
ไปหาเห็ดตามมาทุกคนพี่น้อง
วันนี้เราจะไปหาเห็ดใครกันนะครับ พี่น้องครับ ท่านผู้ชมครับ เดินทางไปเรื่อยเรื่อย โอ้ ถือนอนะก็ถือแบบนี้ก็ชับระว่ากายไปกับผู้ ตามก้นต้อยต้อย ไปกับอีน้อย อีน้อย เอาเลยบอล <laughs> อันผีสุกเจ้าสะต้นติ้วนะ ไปลุ้นกันว่าจะมีเห็ดไคพอก้อยกันไหม
เขาเอาแล้ว ผลเขาสลัดมา
อยู่ไหนก็ไม่ทัน
สลัดหมดแล้ว
โอ้ อยู่เสือก็มีทัน อยู่เสือก็มีทัน
มันคือเรื่องเขาจอดดูเขา
แต่ร่อนไตเปย โอ้ย เห็ดเปิ้นสานี่
น้อยกว่าขี้กานะงู
เห็ดเปิ้นนี่
โถงซะว่าเห็ดถ่าน นี่เห็ดถ่านดอกเดือนที่นี่ได้เห็ดปู
นี่เห็ดน้ำมันนี่เด้ สีแดงๆ นี่
เห็ดแดง เอา
จีกินได้เยอะ
ได้ เขาสู้แล้วก็จีอยู่ดอกนี้
ค่อยแกงทิ่มมันนะ ค่อยเห็น
แกงก็สามารถจะไปแกง
เฮ้ย บ่บอลว่าเจ้าปิ้งให้ตู้เย็นนะ ค่อยมีกล้ากินยันเบอร์ เด้น่ะ เปิ้นละสะ เบิ่ง เบิ่ง ก็พอได้เก็บอยู่ ก็พอได้เก็บอยู่ เห็ดไข่หักดอกบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ดอกน้อยๆ ดอกกะ นั่นเด้สะ
ดอกทำมีขนาดต้นไม้
บ่ทำฮอดสอยซ้ำเพิ่นว่า ตามกันไปใต้ๆ เจ็บท้องก็ขี้ติ ขี้อย่างอ้ออะ กินอันอะไร
เจ็บท้องก็ขี้ได้
น้อยก็น้อย อีหลีพี่น้อง นี่เดียวอยู่บ่อยากเห็น หาขุดเอาเห็ด
ตีนมันนะ
เพิ่นเลิกสารนะ
ตีนมันเลย
เพิ่นยังเอาขี้เม่งก็ได้อันนี้นะ
ตีนมันนะ เห็ดนะ ขี้แท้ตีนนะอยู่ถึงแล้ว ปิ้นโฮลงพื้น
นี่ฮะนอเจ้านั่นแน่หนึ่งนะเอาอยู่
น้อย
ฮะนอนี่นะ นี่เอ็ดแล้วสะ
อันเลอ นี่
นี่ นี่
เอาบ่
มันน้อยแท้โอ้ย
ปกไว้มันลกเซ่
ก็พอเห็นอยู่ได้เนาะ คันแม่นว่าตั้งเจอมาหานะ
เอาขี้ตามมา
พอได้กินอยู่ พี่น้องเอ้ย หาก็บ่ต้องหาไกล ต้องหานำแคมทาง
ทำขี้ตาลี
โห
ทำไมมันเบิ่งอยู่ ผลที่ถึงว่าไปเห็นเห็ดละโงกมันไปรอดอันนั้นอย่างนั้นคือที่ขั้นมันโยยาง
เนาะ
มันเป็นเลยมันเจ็บท้อง
เป็นตาตายบ่
ทางรถไฟมีหอดมีไป
อย่าไปได้ ข้องเจอขี้คันยาว
มันเจ็บท้องมันอยู่ตรงนี้ เจ็บท้องอยู่ลูกลูกอยู่จ้า
<laughs> รู้ รู้ เป็นเป้อ กินเป้อ มันพิษเป้อไปเอ็ด เจอห้องเขาเจอจังกระโดดแท้
มันพิษปลามาบานแล้วมันจ้า
กินปลามาบานแล้วพิษกำบ่
กินปลามาบานแล้วมันจะ
โอ้ย เห็ดเป้อนี่นะมาบ่เลิกก็เห็น
แต่นั่นใส่เป้อให้เป็นอย่างเลย
โอ้ มึงนี่งามกว่าเด้อพี่น้อง เราก็จะมาอ้อมหัวโพน ตุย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 
ไป เดี๋ยวต้องเดินขึ้น โอ้ย กินตำมาบานแล้วพิษอยู่นี่อยู่ได้เจ็บท้องพุ่นนะ
<laughs> กินตำโทเข็มได้ไหมนะ ตายร่อนตายเปย ทดไปจังเหม็นกันเนาะ อีตาหนาวเมือง
ตดก็ไม่เหม็นได้อ อย่าบอกว่าเด้อ ตดเหม็นเด้อ
โคตรเหม็นเลยตดนะ
ว่าตดเหม็นนะคะเขาบอก
ตามกันออกมาปะเล่าอะไรบะนี่
ตดสตรอเบอรี่มันจะเอามาเป็นบ่
ตดกินส้วม บ่แม่นสตรอเบอรี่ หาปะบาดนี่
อยู่หนึ่งนี่
ก็ยังเห็นฉันน่ะ
เข้ามาได้จะขี้เนี่ย ขี้ก่อน
อย่าไปเปิดเดี๋ยวนี้
ขี้เขาเอามาแล้วล่ะ นี่มันเข้านี่
นี่นี่นี่
แต่นั่นใส่ปุ้ยเข้าหมดแล้ว
มาซับได้ไหม เห็ดโปะมันยังออกอยู่ทางหน้านี่
ตายมันเอามาว่าจุ่มเทงกันไล่ไส้เขากันเข้าเอาแล้วนี่จะบังงัด
เพื่อเลยกับหู้ให้เนาะ
ถ้าขี้ไปหาขี้กันก็จะเอาอยู่พวก
เฮาก็พักซะก่อน เพราะว่าเพิ่นสิไปขี้พี่น้อง ถ่ายตอนขี้มีได้บ่
โอ้ย
เฮาสิพักส่ำนี้ก่อน ให้เพิ่นมาแต่ขี้ก่อนพี่น้อง พี่น้อง ขี่รถมาแป๊บเดียวกะ หานำทางกะได้น้อยหนึ่ง จังไปลุ้นกันเบิ่งมาไปหาต่อไป แต่ว่าพุ้นนางเอกเพิ่นน่ะยังไปขี้อยู่ป่าพุ้น บ่าวซ้อนก็เลยนั่งถ่าจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ถ่าจักหน่อยจังเพิ่นออกมา จังเพิ่นพาไปหาอีกพี่น้อง ให้ถ่าเลยพี่น้อง ไหนตุ้ย แล้วละขี้นะ ห่วย ขี้เหิงตายแท้ ต้มโหเลยบ่จัก ยังกูหักกลัวได้ออกมาตายจักเทื่อพี่น้อง จากนางเอาลูกออกล่างก็เอิ้นไปอีก แล้วละลูกอ่อนนะ แท่งบ่ เจ้าแท่งลูกบ่เมื่อกี้นี่นะ บ่ แท่งลูกบ่ เห็ดเปอ หมายเปอปิ้งไม่ได้
โอเค จี้กิน เอามือจี้กิน
โอ้ย ยุงกัดก้นมาแล้วมาจากบ่
นี่ตายเขาจะมีเป็นลำหูว่าตอนที่
ผู้หนึ่งขี้แล้วผู้หนึ่งเอาผลไม้หวีเฮ้อบ่
ป้าก็ยอมมือ
ป้าป้าเมื่อคันเมยละ
ลูกก็จะมาเมยก็ดอ
ผิดกรรมไหมนะ กินปลามาบาน
กินปลามาบานแล้วมันผิดกรรมแล้วว่าแล้วว่าผิดกรรม
ยาเด้อมัน อย่าเด้อบัดนี้
จะได้เมยก็ได้ลู่ๆ นี่บ่
จะขยันตายอะ ไป กลับกัน มันลูกแล้ว จะไปหาเบิ่งแถวเลย อย่าเมือเลยบ่ เมือเลยเฮ้ย ไปซะก่อน ไป ไป เป็นจังได๋บัดนี้
ตอนนี้มันคุณที่เรามาโคกอยู่เด้
เมื่อยบ่
เอานอนนำตัวเฮ
เมื่อยบ่เดี๋ยวนี้นะ
เอานอนนั่น
เป็นแล้วเมื่อยแฮงแล้ว เคยจะตายแล้ว เกน่าจะรถน่าจะเก
แต่ยังบ่แก้เสื้อนี่ฮอด
จะเกลอยรถนะ
จักโหมัน โอ้ย รถนี่มันได้เกอยู่ ผู้ว่างนะ มันไป
โอ้ย เป็นแล้วบัดนี้ ดำนาแล้ว แล้วก็จะตายบ่ ไป กลับกัน กลับกัน เห็ดก็บ่ได้หลายซ้ำ
เอาไปให้ดูจะบ่จี้กิน
มันจะเบอร์ตายดอก
บ่ไปดอก
โอ้ย ปีนแท้ ปีนแท้ ดอกนี่นะ ปีนแท้ กลับ กลับพี่น้อง จังไปเบิ่งอยู่ไสอีก
ป้าน้องเข็มไม่เลยนี่นะ
เบิ่งก่อน เจ๊ตุ้ยน่ะเห็นเห็ดบาดนี้ บ่าวซ้อนไปไหน บ่าวซ้อนลงไปเอา ลงมาผัดบ่เห็นเห็ด ผัดเหยียบเห็ดแปะเบิดบาดนี้
ไม่ได้ของกินเด้
โอ้ย ได้แต่สองดอก
ทำให้ลงไปเหยียบทิ่ม พอได้สองดอกก็เมื่อกี้ต่ำ
ห้อย ตัวเองผู้เห็นผัดไปลงเลยเนาะ
โย่ ปานคนที่กระเดียนไปตีมันหาเปอร์เวอร์อยู่
ไป ไปต่ออีกแล้ว พี่น้อง อย่ามาเบื่อกันเด้อ เบิ่งการขี่รถกันเรื่อยๆ ปูป่าเลยปูน เบิ่งการขี่รถ เบิ่งการขี่รถแล้วแล้วก็
มันกินมาแต่ข่อย ข่อยลูกๆ มันจนข่อยหน้าเหลืองเลยนี่ เลือดออกหมดแล้ว
อีหลีได้เจ้าเมื่อยแล้ว ไปไปกลับกลับ
เฮ้ย คือเฮ็ดแล้ว
ไปรถเมื่อรถ
มันเป็นพิษเข้าแล้วข่อยเมื่อยหุ่มๆ
ไปเมื่อไป
กินเนี้ยบ่กินชาเขียวนั่นแหละ
อยู่นะพี่น้องยังอยู่ แล้วเก็บเอา เก็บเอาอีกหน่อย
นี่คือขี้ ขี้มันแค่นี้แค่นั้น
ปุ้งปุ้ง
เป็นหมื่นปุ้งปุ้ง เป็นหมื่นด้านหลอดๆ นี่ยังนะ
เอา จะมีฮุบขี้ดินสายนั่นเธอ เพราะมันสา
เดี๋ยวไปฮุบไอ้พวกมันเหลกวะ
จักหา ในชีวิตกระเทยเฒ่าหาเห็ดพี่น้องเอ้ย ปะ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  อีกแล้วนะพี่น้อง เอ้า เดี๋ยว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 
เอารถน้อยก่อน
น้อยก็เอาบ่
ไปห้อยขี้ ขี้เต้นหลอนๆ รถเมื่อกี้ โอ้ย ขันอยู่ครบเนี่ย
หนุ่มคุกก้นนะ เดี๋ยวนี้สามอันนี้ หมดแล้วเหรอ เห็นอยู่
ข้าวหมดยังวะ
โอ้ย แต่ร่อนไตเปยเอ้ย ปะปะ อวยนะปะ โอ้ย พี่น้องเบิ่งแน่ การซิ่งซาเล้งในป่า ซิ่งซาเล้งในปราดดึบหนาพี่น้อง โอ้ย เป็นตาตายนะ สิได้ผุดได้เกิดอยู่บ่พี่น้อง พอแน่อีตาดาว พอน มันสิปีน เอาตาย ขี้โมอย่าไปลงไหน ต่อ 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 โอ้ย แม่หมู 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 แม่ว่า โอ้ย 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 ปีน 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 ตาย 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 ปี๊ด ขี้ดินทรายเฮาเต็มหมดช่องนี้ ปี๊ด กระต่ายเฮ็ดเฮ พี่น้อง ฮอดบ้านอย่างปลอดภัย เกือบตายพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ จนสิเสร็จแล้วพี่น้อง สบายดี